เพราะนั้นเรื่องของไก่ชนเนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องราวลักษณะของ วิธีการเลี้ยงมันมีขั้นตอน มันมีเรื่องแต่ละเรื่องเข้ามาให้เราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นในการที่จะเพาะไก่นะครับ ท่านจะเพาะเพื่อเอาไว้ชนเองตีเอง ท่านจะเพาะเพราะว่าไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพื่อต้องการจะขายลูกไก่ อย่างนี้ครับมันคิดกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะทำยังไง เมื่อคิดกันมาตั้งแต่ต้นก็ลงมือทำเมื่อลงมือทำไปแล้วท่านก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่ละขั้นตอนแต่ละสเต็ปแต่ละรูปแต่ละแบบ มันจะมีแต่ละเรื่องแต่ละราวให้ท่านได้ศึกษาอีก เป็นระยะเวลาเนิ่นนานเลยนะครับ ท่านเพาะคอกหนึ่งท่านก็จะเห็น วิวัฒนาการของตัวลูกไก่พ่อไก่แม่ไก่ หรือแม้กระทั่งโรคการเจ็บป่วยของไก่ ที่เราจะต้องมาทานุบำรุงดูแลรักษาเขาให้มีชีวิตรอด เป็นไก่1เดือนเป็นไก่2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยนะครับ จนแม้กระทั่งเป็นไก่หนุ่ม เพื่อเตะขัด เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยขั้นตอนมันเยอะแยะไปหมดนะครับมันต้องศึกษาต้องดูต้อง สอบถาม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วมันก็จะเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวเรานำไปใช้ประโยชน์ใน อนาคต นะครับเพราะผมดูจากการสอบถาม ตั้งแต่ขอเบอร์ส่วนตัวไลน์ส่วนตัวแล้วมีการสอบถามกันเนี่ยครับมันก็มีตั้งแต่กระบวนการเริ่มเพาะกระบวนการปัญหาต่างๆนานาการคัดสรรการ ให้ยาให้วัคซีนการให้อาหารลูกไก่ ไก่2เดือนไก่3เดือนอย่างเงี้ยครับมันมีกระบวนการของมันหมดเลย เนาะเพราะนั้นก็ติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับกระบวนการวิธีการทั้งหมดเนี่ยผมก็จะ ค่อยๆหยิบแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นเอามาเล่าสู่ ให้ พวกเราได้ติดตามกันนะครับทั้งพี่ทั้งน้องคุณลุงคุณอานะครับเพราะว่า มีหลายช่วงอายุกันจริงๆในการโทรเข้ามาสอบถาม ตั้งแต่เด็กอายุ19จนถึง 60-70 กัน นะครับถือว่า อยู่ในกระบวนการของการ ช่วยกันเรียนรู้กันแล้วก็พัฒนาร่วมกันไป นะครับ ไก่ถ้าหากว่าท่านจะเริ่มต้นในการเพาะนะครับ คลิปก่อนนั้นคุยในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงครอบครัวให้การยอมรับในการอนุญาตให้เพาะ คลิปนี้ผมจะพูดในลักษณะของ การตั้งใจที่จะเพาะไก่ โดยเริ่มต้นขั้นที่1นะครับ หลายท่านเนี่ย อาจจะเป็นวิธีการในลักษณะที่ว่าทดสอบทดลอง เอา ไก่แบบนี้มาเข้ากับแบบนี้ เอาไก่ไทยไปเข้ากับไก่พม่า เอาไก่ไส้ง่อนมาเข้ากับไก่ไทยเอาไก่ไต้หวันมาเข้ากับไก่ไทยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันเป็นรูปแบบอย่างนี้10 ปี 15 ปีที่แล้วเขาทำกันไว้หมดแล้วครับ เป็นการทำกันไว้หมดแล้ว เมื่อเขาทำกันไปหมดแล้วเนี่ยมันถือว่ามันมีวิธีการมีขั้นตอนมีผลลัพธ์ที่มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำออกมาแล้วดีไม่ดีดีมากดีน้อยใช้งานได้จริงไหม10 ปี 15 ปีที่แล้วผลลัพธ์พวกนี้มันออกมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าย้อนมา15 ปีวันนี้เนี่ยท่านบอกว่ากำลังจะไปทดลองจับตัวนั้นจับสายพันธุ์นี้มาผสมแบบนี้ ผมว่าเสียเวลา นะครับเท่าที่ผมเพาะมา7 ปี 8 ปี ถ้าท่านจะมาทำแบบนี้มันเสียเวลา อย่างน้อย7 ปีที่แล้วผมก็ทำ7 ปีที่แล้วผมก็ทำมาวันนี้7 ปี 8 ปีวันนี้ผมก็ได้เห็นของมันไปแล้วว่าการกระทำตรงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง มันดีมันไม่ดียังไง เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ การจะเพาะไก่ ออกมาแต่ละชุด ออกมาแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่หลายขั้นตอนมันผ่านกันมาเป็นกระบวนการศึกษาเป็นกระบวนการเพาะ เป็นกระบวนการพัฒนาการของ การทำไก่ ผ่านมาแล้ว นะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าหลายท่านที่กำลังจะเริ่มต้น นะครับหรือว่าได้เริ่มต้นมาปี2 ปี ท่านอย่าไปทำในลักษณะของการทดลองเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการคิดนอกกรอบมันดี การ พัฒนามันดี แต่ถ้าท่านจะย้อนกลับไปทำในสิ่งที่15 ปีที่แล้วเขาทำกันเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นการเสียเวลา เสียเวลามากนะครับเพราะว่า ไก่กว่ามันจะโตมา1 เดือนกว่ามันจะผ่านขั้นตอน อายุรอด1 เดือนรอด2 เดือนรอด4 เดือนจนถึง 7-8 เดือน มันใช้ระยะเวลาใช้ ภละกำลังในเรื่องของต้นทุน เรื่องของเวลา ถ้าท่านไปทำแบบนี้มันเสียเวลาอันนี้บอกกันตรงๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านคิดจะทำท่านคิดจะเพาะ ท่านคิดจะเริ่มต้น จะทำพม่าให้ทำพม่า จะทำไก่เชิงให้ทำไก่เชิง นะครับมันก็มีแค่2สายพันธุ์เนี่ยที่มันสู้รบกันในท้องตลาดหรือว่าสู้รบกันในสนามในวันนี้ พม่าสู้กับพม่า พม่าสู้กับไทยไทยสู้กับไทย นะครับไทยสู้กับพม่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกระบวนการอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างเงี้ยเขาพัฒนากันมานานละ ถ้าหากว่าท่านคิดจะทำเนี่ยท่านเลือกสายพันธุ์มาเลยว่าท่านจะทำพม่าก็ทำ ท่านจะเลือกทำไทยท่านก็ทำ ในสิ่งที่ท่านกำลังจะเริ่มต้น แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมทำมา8ปีเนาะเพราะฉะนั้นผมมีวัตถุดิบทั้งไก่ไทยผมมีวัตถุดิบทั้งไก่พม่า ซึ่ง ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยมันเป็นไก่เหนืออยู่แล้วนะครับ อย่างเราทำไก่ปะก๋อยไก่ปะก๋อยก็อยู่ใน ตำบลน้ำดิบ บ้านเราปะก๋อยอยู่ในตำบลน้ำดิบบ้านผม เพราะฉะนั้นถ้า ผมจะเลือกทำไก่ปะก๋อย ผมก็มีวัตถุดิบของผมอยู่ ถ้าผมจะทำไก่พม่า ไก่พม่าก็ต้นทุนตั้งแต่ต้นมันก็เป็นไก่เหนือ นะครับ แล้วก็ลงไปพัฒนากันทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมสามารถทำได้ทั้งสองแบบเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ ท่านจะเริ่มต้นเนี่ยท่านเจาะจงมาเลยครับ เจาะจงมาเลยว่าหนึ่งเรายังไม่มีความแม่นไงนะครับว่าท่านจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าท่านทำทั้งพม่าท่านทำทั้งไก่ไทยไก่ปะก๋อยเนี่ย ถ้าหากว่าท่านมีเล้ามีล็อกไม่ดีดูแลไม่ดีมันก็ผสมกันมั่วข้ามสายพันธุ์ มันก็จะเสียเวลา แต่ถ้าตั้งใจจะทำไก่เนี่ยเลือกมาเลยครับจะทำพม่าทำพม่า ทำไก่ไทยไก่ปะก๋อยไก่เชิงทำไป เลือกมาให้มันชัดเจน แล้วไม่ต้องมาคิดทดลองนะครับผมมองแล้วว่าอย่าคิดทดลองเพราะมันเสียเวลามากเลย ทำเลยทำพม่าก็ทำพม่าท่านจะทำพม่าง่อนพม่าไต้หวัน จะเป็นพม่าเดินจิ้มตีสาดแข้งหน้าหยิบหน้าหงอนตี จะเป็นพม่าหลุดลอดถอดถอยโยกสาดแข้ง หรือจะเป็นม้าล่อลำวงท่านทำไป คัดเลือกสายพันธุ์ท่านจะเอาแม่ไหนพ่อไหน เชิงไหนทำให้มันชัด นะครับแล้วเมื่อยังไม่แม่นเนี่ยก็อย่าไปทำว่า ม้าล่อก็จะทำ หลุดลอดถอดถอยหรือว่าเดินจิ้มตีก็จะทำอย่าทำแบบนี้ เลือกมาเลยนะครับถ้าจะทำม้าล่อก็ต้องทำม้าล่อถ้าจะทำ หลุดลอดถอดคอดีด หรือว่าจะเดินจิ้มตีสาดแข้งหน้าท่านเลือกมาเลย ให้มันชัดนะครับ ถ้าจะทำไก่ไทย ท่านก็ทำมาเลยว่าจะเป็นไทยแบบไหน เป็นก๋อยตราดก๋อยพนัสก๋อยง่อนอะไรก็ว่ากันไป หรือว่าท่านจะทำ3สายพันธุ์ท่านก็ว่ากันไปเลือกให้มันชัด นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำไก่เชิงเนี่ยมันมีแค่รูปแบบ2แบบแค่นั้นเองก็คือ1คาบ สอง เทิร์นบนพาดบนตีแค่นั้นเอง คงไม่มีใครจะคิดจะกลับไปทดลองทำไก่หัวล่างอีกละ เพราะว่าในตลาดปัจจุบันมันมีแต่ไก่หัวบน แต่ถ้าท่านชอบเป็นสไตล์ส่วนตัวท่านจะทำไก่หัวล่างท่านก็ทำไป อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นรูปแบบของการเพาะไก่เนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์เป็นพัฒนาการ 1 2 3 4 5 จนถึงเลข 10 นั่นคือว่ากระบวนการของการ จับคัด เห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็นการจ่ายลูกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็นการจ่ายลูกของตัวผู้ เห็นการฝีมือของตัวผู้คู่เกิดแล้วเก็บตัวเมียไว้เพื่อต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ต่อ เพราะนั้นถ้าจะทำไก่ ไม่ต้องมาคิดทดลองเสียเวลา เขาทำของเขาไว้ดีอยู่แล้วท่านก็ไปจับมาต่อยอดต่อยอดต่อยอด ทำอย่างนี้ไป จะได้ไก่เก่งง่ายกว่าที่ท่านจะคิดทดลองเอาตัวนั้นใส่ตัวนี้เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้มันเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียค่าอาหารเสียหลายสิ่งหลายอย่าง เนาะ วันนี้ก็คุยกันอย่างนี้ก่อน <laughs> เพราะเมื่อวานคลิปเมื่อวานเนี่ยจัดการเก็บไว้ละ กลัวว่าช่องจะ ถูก กระทำการ เพราะนั้นขอบพระคุณไปยัง พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนฝูงที่ตักเตือนกันมาแล้วก็ว่าช่องมันจะมีปัญหาอะไรลักษณะอย่างนี้ นะครับผมก็เก็บคลิปไปแล้ว นะครับชอบใจสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการเพาะไก่การเลี้ยงไก่พัฒนาไก่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อว่าจะได้ทำเรื่องราวอย่างนี้ให้มาได้ศึกษากัน สำหรับท่านที่ เพาะพัฒนาไก่ชนกัน นะครับ